Hello xin chào ฮยอฮายำยับ Hello xin chào ฮยอฮายำยับ วันนี้ทำเมนูต้มเลือดหมูก็เลย นึกถึงอันนี้ เห็ดอบแห้งจากเดนมาร์กขอบคุณมาก เจ๊นางที่อุดหนุนท่านประธาน อุดหนุนท่านประธานและครอบครัว
อ่ะ
แล้วคราวนี้ให้ดูฝีมือของเชฟ นี่หน้าเชฟอยู่นี่จ้า
ไม่ต้องถ่ายหน้า
อ่ากลับกล้องตรงไหนวะ เอา ที่รักกลับกล้องตรงไหน อืม
เอาหมูออกมาจาก
กลับกล้องตรงไหนวะ นี่นี่คือหน้าตา ของต้มเลือดหมู by เชฟ
อะไร ละลายนี่เร็ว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 ทำแล้วมันเร็วเร็วยุ่งยากเนี่ยเห็นไหม
นี่ นี่ ต้องละลายน้ำงี้งี้ดูน้ำซุป
เดี๋ยวต้องเอาไปตุ๋นนิดนึง
ใช่ ใส่เห็ดแห้ง from from uh, from Copenhagen เนี่ย from Denmark ก็ต้องต้มนิดนึงนะครับ
ลืมลืมต้มให้มันนุ่ม
เอาอีกไหมครับเอาอีกไหมครับ
พอพอไหมคะ
เอาอีกหน่อยสิครับ อีกสักกำหนึ่งครับ นั่นแหละ
ไม่ลุงว่าจะเอาไปไอ้เนี่ยผัดไอ้นี่ ตอนไปทำทาสให้แม่น่ะจะเอาเห็ดพี่นางไปผัด
นู่นนู่น นู่นนู่นนู่นมีถุง
เออฟังสิคะจะเอาเห็ดพี่นางน่ะไปทำไอ้นี่กระหล่ำทอดน้ำปลาใส่เห็ดพี่นาง้ด้วย
ครับ โอ โอเค
โอเคเรียบร้อย
นี่ นี่แม่ครัว
มีความหน้านี้
เอออุ้ยมีนี่ด้วยสตอเบาก็มีนะจ๊ะเออ